โรงเรียนวัดฆะมัง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยหลวงฉลาดลิขิต นายอำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร เป็นผู้จัดตั้ง ซึ่งมีนายแก้ว อิ่มวิทยา ศึกษาธิการอำเภอบางบุญนาค ในขณะนั้น เป็นผู้ประกอบพิธีเปิด และใช้ศาลาการประเรียนวัดฆะมัง เป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน ต่อมาทางราชการได้ใช้วัสดุก่อสร้างให้โรงเรียนเป็นเอกเทศ โดยสร้างแบบ ศูนย์ศูนย์สอง ของกรมสามัญดัดแปลงขึ้นหนึ่งหลัง คู่กับศาลาการประเรียนจำนวนสองห้องเรียนใต้ถุนสูงไม่มีฝารอบครอบชิด ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของศาลาการประเรียน ได้อาศัยแรงงานจากประชาชนร่วมกับการก่อสร้างโรงเรียน เปิดเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เดิมทีเดียว โรงเรียนวัดฆะมังขึ้นอยู่กับตำบลเนินพระกอก อำเภอบางบุญนาค จังหวัดพิจิตร ต่อมาวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้โอนเขตการปกครองมาขึ้นกับตำบลพิกุล อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นายเปลื้อง บุญเดช นายอำเภอชุมแสง และนายเจริญแสงหิรัญ ศึกษาธิการอำเภอชุมแสง ได้พิจารณาว่าตำบลพิกุลเป็นตำบลที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ ยากแก่การปกครอง จึงแบ่งเขตตำบลพิกุลออกเป็นอีกหนึ่งตำบล ได้ชื่อว่าตำบลฆะมัง และมีนายฉัตร นิ่มดี เป็นกำนันคนแรกของตำบลฆะมัง ต่อมาในปีเดียวกัน นายอภิรมย์ จรณามน ครูใหญ่โรงเรียนวัดฆะมังในสมัยนั้น ได้ร่วมมือกับท่านพระครูนิทานธรรมกิจ เจ้าวาดวัดฆะมัง กรรมการศึกษา ประชาชน ได้ของงบประมาณสร้างอาคารเรียนแบบ ศูนย์ศูนย์สี่ กรมสามัญดัดแปลง ใต้ถุนสูง จำนวน สี่ ห้องเรียน สิ้นเงินงบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย บาท โดยใช้เงินงบประมาณของทางราชการ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท และประชาชนร่วมสมทบ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท โดยมีพันตำรวจตรีจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์และคณะ ได้นำกฐินมาทอดที่วัดฆะมังเพื่อช่วยก่อสร้างโรงเรียน ได้เงินจำนวน หกพัน บาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นายแหยม นายชุม แจ่มแจ้ง จากบ้านวังกิจ จังหวัดพิจิตร ได้นำเงินมาสมทบอีก หนึ่งหมื่น บาท จึงได้เริ่มก่อสร้างอาคารเรียนขึ้นบนอีก สี่ ห้องเรียน ต่อมาในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทางราชการได้อนุญาตให้โรงเรียนวัดฆะมัง เปิดเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และเปิดขยายชั้นเรียนจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด เมื่อปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยสิบสาม โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะผ้าป่าของพันตำรวจตรีจำลองเอี่ยมแจ้งพันธ์ ได้เงินจำนวน ห้าพันห้าร้อย บาท ต่อมาพระครูนิทานธรรมกิจ หรือหลวงพ่ออิน เจ้าอาวาสวัดฆะมัง และคณะครู ได้ขอความร่วมมือจากชาวบ้าน บริจาคเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท ถมดินหน้าโรงเรียน ซึ่งลึกประมาณ หนึ่ง เมตร โดยมีคุณวิชัย ฉายประเสริฐ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์ ในขณะนั้น มอบเงินจากทางราชการจำนวน หนึ่งหมื่น บาท นายสวัสดิ์คำประกอบ นำเงินช่วยอีก ห้าพัน บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดสรรงบประมาณ สี่พัน บาท สร้างบ้านพระครู ตามแบบกรมสามัญดัดแปลง ชั้นเดียว ใต้ถุนสูง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ทางราชการได้จัดสรรงบประมาณ สามแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เพื่อต่อเติมห้องเรียนชั้นบน สาม ห้อง ชั้นล่าง สอง ห้องเรียน รวม ห้า ห้องเรียน และสร้างเสร็จในปีเดียวกัน วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ทางราชการได้มีคำสั่งย้าย นายอภิรมย์ จรณามูล ไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่โท ที่โรงเรียนวัดวังน้ำขาว อำเภอลาดยาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นายอารามเอี่ยมอรุณ นายอำเภอชุมแสง ได้สร้างอาคารเรียนชั้นล่างอีกสี่ห้องเรียน และได้แต่งตั้งนายพรชัย คำป้อง มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่โทใหม่ และในปีนี้ได้งบประมาณ สี่พัน บาท สร้างส้วมหนึ่งหลัง สี่ที่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทางราชการได้จัดสรรงบประมาณจำนวน แปดหมื่น บาท สร้างโรงฝึกงานแบบ สามหนึ่งสอง กว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบสี่ เมตร หลังคามุงกระเบื้อง พื้นคอนกรีต ได้รับจัดสรรงบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน บาท ต่อเติมอาคารเรียน ชั้นบน สอง ห้อง ชั้นล่าง สอง ห้อง ตามแบบกรมสามัญดัดแปลง โรงเรียนจึงมีห้องขนาดกว้าง หก เมตร ยาว แปด เมตร จำนวน สิบหก ห้องเรียน และขนาดห้องกว้าง หก เมตร ยาว หก เมตร จำนวน หนึ่ง ห้อง รวม สิบเจ็ด ห้อง อาคารเรียนยาว เจ็ดสิบสอง เมตร กว้าง เก้า เมตร วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทางราชการได้มีคำสั่งย้ายนายพองชัย คำป้อง ไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ที่ โรงเรียนโกกพระ อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ และแต่งตั้งนายทองอยู่เอี่ยมแจ้งพันธ์ มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนวัดฆะมังระดับสี่แทน และนายทองอยู่เอี่ยมแจ้งพันธ์ ได้เกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบห้า และได้แต่งตั้งนายสุพจน์จุ้ยนุช ให้รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนวัดฆะมัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และได้รับแต่งตั้งเป็นครูใหญ่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เดิมทีสนามฟุตบอลของโรงเรียนวัดฆะมังในปัจจุบัน มีศาลาการประเรียนตั้งอยู่กลางสนาม พระครูนิทานธรรมกิจ และประชาชนได้ร่วมกันรื้อย้ายไปสร้างใหม่ ปัจจุบันโรงเรียนวัดฆะมังได้รับอนุญาตจากพระครูนิทานธรรมกิจ หรือหลวงพ่อทองอิน อดีตเจ้าวาดวัดฆะมัง ให้ใช้ที่ดินของวัดเพื่อประโยชน์ทางการศึกษาจำนวน สิบห้า ไร่ ซึ่งอยู่ทางด้านเหนือของบริเวณวัด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้รับจัดสรรงบประมาณจากทางราชการจำนวน สองล้านสามพัน บาท สร้างอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองห้าหก มีจำนวน สอง ชั้น แปด ห้องเรียน และสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โรงเรียนวัดฆะมังจึงมีอาคารเรียนจำนวนสองหลัง นับตั้งแต่โรงเรียนวัดฆะมังได้จัดตั้งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีผู้บริหารโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง นายชรอเอี่ยมเอื้อยุทธ สอง นายริ้วอุ่นวัน สาม นายเหลืออาจองค์ สี่ นายริ้วชุ่มเอม ห้า นายสวัสดิ์เกตแจ้ง หก นายชิดมียศ เจ็ด นายบุญมีผิวผ่อง แปด นายอภิรมย์จรนามน เก้า นายพรชัยคำป้อง สิบ นายทองอยู่เอี่ยมแจ้งพันธ์ สิบเอ็ด นายสุพจน์จุ้ยนุช และ สิบสอง นายวุฒิทรัพย์สมาน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดฆะมังคนปัจจุบัน
แม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หันมา สนใจ